100% ขึ้นศาลพรือก็ผิด ไต่สวนมูลฟ้องแล้วพันพรือก็คือผิด วันนี้ไม่ใช่ศาลค่ะ แต่เป็นคนเขียน พ.ร.บ. คุ้มครองเด็กมาแหลงเอง เธอฟ้องพี่เขียวกันไหม ว่าเขียน พ.ร.บ. ไม่ถูกใจเธอ เธอฟ้องได้นะ เออ เธอฟ้องได้นะ คนเขียน พ.ร.บ. เธอฟ้องได้นะ เออ <laughs> เธออย่าเบลอ เธออย่าขับรุนแรง เธออย่าดัน เธอไม่ใช่แทรกเตอร์ เธอต้องทำตัวเป็นแมคโครค่ะ วันนี้ขุดหลุมและเธอขว้างเลยค่ะ วันนี้เลิกเป็นแทรกเตอร์ที่ดันนะคะ ที่ดันไปหน้าเลิกเป็นค่ะ วันนี้นะคะ เลิกเป็นแทรกเตอร์ค่ะ เธอต้องเป็นแมคโครค่ะ วันนี้ขุดหลุมเลยค่ะ แล้วก็ขว้าง แล้วเธอโดดลงไปเลยนะ โดดต่อท้ายไปเลยค่ะ นะ ลงไปพลึง พลึง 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 แล้วพินิจพิจารณาให้ดีนะ พิจารณาให้ดีนะ คิดสักนิดนะ ว่าที่เขาต่อต้านเขาแหลงกันนั้น เธอทำผิดกฎหมายค่ะ ไม่ใช่ผิดกฎสังคม เธอทำผิดกฎหมาย ถึงเธออีแท็กไปถึงไหน แท็กได้เลยค่ะ แท็กได้เลยค่ะ จบที่คำพิพากษา เธอแท็กไปได้เลยค่ะ ทุกวัน ทุกวันนี้ยังมีโอกาสแท็ก แท็กเลยค่ะ แท็กไปเลยค่ะ ฮะ กม. ลงบ่าย 2 อะไรนะ
หาว่าโหนจัดฉากด้วย
ใครเขาจัดคะ ใครจัดคะ
หาว่าโหนกระแสจัด
ไม่มีใครเข้ามาจัดฉากค่ะ โม่เธอ ฉันเล่าให้ฟังนะ ความโม้ของโม่เธอนะ ฉันเล่าให้ฟังพันนี้นะ ไม่ต้องกินข้าว ความโม้ของโม่เธอ โม่เธออยากดัง โม่เธออยากให้ลูกโม่เธอดัง โม่เธออยากให้คนนี้ ในเมื่ออาจารย์ลักษณ์คำรามนี่เขาไม่เล่นด้วยแล้วไง โม่เธอเลยมาตั้งขึ้นมาเอง มาทำการตลาดเอง อยากให้คนเข้ามาแหลง อยากให้คนเข้ามาดู อยากให้คนเข้ามาอบรมเหมือนตอนที่ของอาจารย์ลักษณ์คำราม แต่เสร็จแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้ไง เพราะพวกเธอไม่มีสมอง พวกเธอใช้การ อาจารย์ลักษณ์คำรามอะค่ะ เขามีกลุ่มส่วนตัวของเขานะคะ และเขาก็มูกันในกลุ่มของเขา เขาทำบุญในกลุ่มของเขาค่ะ เขาไม่ได้เปิดเผยกระโจ้งกระจ้าง เขาไม่ได้เอาภาพมาเผยแพร่ในสาธารณชนกระโจ้งกระจ้าง แต่พวกเธอไปเอาของเขามา ไปเอารูปเขามา ไปเอาคลิปเขามา แล้วโบ๊ะบ๊ะว่าเป็นของตัวเอง เขินน่ะ น่าอายอ่ะ เป็นฉัน ฉันไม่ทำนะคะ ฉันบัดสี เหมือนไปลอกการบ้านเขามา เหมือนไปทับไปลอกโครงงานเขามา แล้วบอกว่าเป็นของตัวเอง เธอ ฉันบัดสี พอเขาไม่เอาด้วย เธออยากทำเองไง อยากดังเอง อยากดึงลูกศิษย์ของอาจารย์ลักษณ์คำรามมาเป็นของตัวเองไง สรุปไม่มีใครมา ปังพินาศค่ะ ปังพินาศ ทุกวันนี้เลยปังพินาศนะคะ แอดมิน 70 คน อุ๊ย แล้วต้องจ้างทุกคนนะคะ เขาบอกว่าเขามีคลิปของเขาเองนะ เขาจ้างแอดมิน 70 คนนะคะ ทุกวันนี้ที่เป็นหนึ่งไปเล่นเนี่ย เขาขาดรายได้จากการฝึกอบรมค่ะ ฉันว่าเหลือแต่หอยกับรอยยิ้มค่ะทีนี้นะคะ เธอมีตังค์คนเดียวเออ เธอเลี้ยงแอดมินเธอไม่ดีอะ แอดมินเธอส่งข่าวนะ เธอให้แอดมินเธอ 20 บาท ฉันสามารถให้แอดมินเธอ 100 บาทนะคะ ข้อมูลเอามาจากไหนนักหนาหรอ เก่งจัง ถ้าคนในไม่เอามาให้ อีฉันจะได้มาได้เยี่ยงไร เงินทำได้ทุกอย่าง เธอมีเงินอยู่ฝั่งเดียวหรอคะ 3 ชั่วโมงสามารถหาข้อมูลไปกองปราบได้อะค่ะ เธอกำลังเล่นอยู่กับอะไร เธอเล่นอยู่กับใคร เธอเล่นอยู่กับอะไร เธอเล่นอยู่กับคนทั้งประเทศค่ะ
อย่าเล่นกับระบบ
เธอเล่นกับคนทั้งประเทศ ฉันบอกแล้วเธอไม่คลาดใครในโลกนี้ เธอคลาดนายแม่ปุ๊กกี้เป็นหนึ่งไว้สักคน นะคะ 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 ทนงทนายฉันไม่กลัวค่ะ ฉันไม่กลัวใครค่ะ บนโลกใบนี้ฉันไม่กลัวใครค่ะ นะคะ พอฉันยืนอยู่จุดนี้ฉันไม่สามารถที่จะกลัวใครได้นะคะ โดยเฉพาะคนเลวฉันไม่กลัว ในแม่กลัวคนดี กลัวคนมีสัจจะวาจา ในแม่กลัวมากค่ะ เพราะคนเหล่านี้น่าเกรงขามนะคะ แต่คนเลวมาเลยค่ะ ไม่กลัวนะคะ บอกก่อน ฉันไม่ได้สวยอย่างเดียวค่ะ ฉันประสาทด้วยนะคะ ประสาทแบบไม่ต้องกินยานะคะ ในแม่เนี่ย ถ้าความดี 100% ในแม่มีความดีแค่ 70 ค่ะ อีก 30 คือความเลว เอาไว้ทำไมคะ ความเลวทำไมต้องมีในตัว เอาไว้สู้กับคนเลวค่ะ โดยเฉพาะคนแบบนี้ เอาความดีสู้ไม่ได้ จุดจบมันมีอยู่แล้วค่ะ จุดจบมีอยู่แล้วค่ะ ถ้าไม่มีการเริ่มต้นจะไม่มีจุดจบ เราเริ่มต้นมาตั้งนานแล้วค่ะ อันนี้ก็คือแสดงให้เห็นแล้วนะคะ ว่ามันมีการเคลื่อนไหวทั้งประเทศและทุกฝ่ายตื่นตัวมากค่ะ วันนี้ทุกฝ่ายตื่นตัวมาก จริงๆ ค่ะพี่ คนดีเนี่ยเราใช้ความดีสู้ได้นะคะ เราใช้ความดีให้กันได้ แต่ถ้าคนเลวเราไม่สามารถที่จะเอาความดีไปสู้กับเขาได้ค่ะ มันต้องใช้มุมมืดนะคะ ในการสู้รบกับเขา ทุกคนมันมีมุมมืดค่ะ ถ้าไปถามคนที่ไม่ชอบในแม่ แน่นอนค่ะ ไม่ได้รับความชื่นชม นายแม่ไม่สนใจนะคะ เพราะนายแม่มีสองมุม มุมที่ดีกับมุมไม่ดี มุมที่ดีเราจะได้ยินจากคนที่ดี แต่มุมที่ไม่ดีจะไปได้ยินกับคนที่ไม่ดีนะคะ เข้าใจตรงกันเนาะ นั่นแหละค่ะ คนทั้งประเทศได้เห็นค่ะว่ามันวีนเนี่ย มันมีวุฒิภาวะพอไหมคะ ที่จะอยู่สอนคนสอนชาวบ้าน สอนให้คนมานับหน้าถือตา สอนให้คนมากราบไหว้ แล้วที่ผ่านมาคืออะไรคะ รู้อยู่แค่สองอย่างค่ะ อริยสัจสี่กับอะไรคะ ปรามาส ญาติธรรม ญาติธรรมนะคะ อย่าปรามาสน้องนะคะ เดี๋ยวจะเป็นบาปนะคะ เดี๋ยวจะเป็นบาปนะคะ อย่าปรามาสน้องนะคะ จะตกนรกนะคะ จะพูดอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีอยู่แค่อย่างนี้ค่ะ มีอยู่แค่นี้ค่ะ นะคะ ให้เหตุผลไม่ได้ ให้คำตอบไม่ได้นะคะ มีแต่แถอย่างเดียว กฎหมายไม่รู้เรื่องค่ะ เพราะผิดหมด เข้าใจผิดหมด บิดเบือนหมด บิดเบือนพระพุทธศาสนาแล้วไม่ว่า บิดเบือนกฎหมายอีกค่ะ เธอ นักโถนัก พี่น้อง นักไม่นักโถเล่ตา บิดเบือนกฎหมาย ชัดไม่ว่า บิดเบือนพระพุทธศาสนาเลว บาปกรรมเข้าไปเลวค่ะ นรกเข้าไปเลว ไม่ซ่า ไม่ซ่าว่าน บิดเบือนกฎหมายแล้ว นั่นขนาดวันนี้นะ หนักกฎหมายไปหนัง คนที่เขียน พรบ.คุ้มครองไปพูด ผิด 100% พันพรือกะผิด ยังเถียงตาเหลือก กฎหมายในพระพุทธศาสนา ว่าด้วยกฎหมาย ยังเถียง ไม่ถูกต้อง ยังเถียง ยังเถียงตาเหลือก ยังเถียงรารา เร่งแสงค่ะ บ้านนี้เร่งแสงมากค่ะ ราราค่ะ ราร่ามาก ของดีเมืองสุราษฎร์ นุ้ยว่าเก้า ของดีเมืองสุราษฎร์ พี่มะม่วง เติ้นต้องเช็คก่อนนะ เติ้นนี่ว่าใครเป็นของดีเมืองสุราษฎร์ ไม่รู้ นุ้ยว่าเอาตะ 99 แล้ว 90 ปี ไม่มี ไม่เต็มร้อย มณีอะ น้องชื่อศีลมณีนะคะ อุ๊ย ลูกมีบุญญาธิการ ลูกมีบุญมาเกิดค่ะ ชื่อก็นาม นามก็เพราะ อุ๊ย นายแม่ก็มโนได้ค่ะ ทุกคนสามารถที่จะบอกได้ค่ะว่าลูกมีบุญ เราทุกคนก็มีบุญนะคะ แต่บาปกรรมมาสร้างเอาข้างนอกนะคะ ที่คุณทำอยู่อะค่ะ มันเป็นอะไรก่อนนะคะ สร้างอะไรก่อน ตอนทุกวันนี้อะ ให้สังคมมอง สร้างอะไร สร้างบุญหรือสร้างกรรมหรือสร้างปัญหา ทุกวันนี้ สังคมตัดสินใจได้นะคะ สังคมตัดสินใจได้ค่ะ มณีเจ็ดแสงเลยค่ะพี่ขา พี่มะม่วง ดาบเพชรเจ็ดสี เฮ้ ฉันว่าโบเธอนี่นะ เวลาหัวเช้าโบเธอว่างใช่ไหม เสาร์อาทิตย์นี้ฉันบอกแล้ว อย่าแลหนังให้มันมาก อย่าแลหนังแหละถึงเอามาฟัน เนี่ย พอแลแหละถึงเธอมโน เธอโพเพอ ถึงเธอเอาไปสอนลูกใช่ไหม เข้าใจผิดๆ พันนี้ใช่ไหม เธออย่าเป็นคนวิเศษ เป็นคนปกติให้ได้ก่อน อย่าเป็นคนวิเศษนะคะ ทุกวันนี้เป็นคนปกติให้ได้ก่อน คนรอบตัวมองว่าเป็นคนปกติไหมก่อน ถามก่อน บิดเบือนทั้งศาสนา บิดเบือนทั้งเด็ก บิดเบือนทั้งกฎหมาย ฉันเจ็บหัว ฉันเจ็บเบ็ดหัวนี่ เข้าใจไหมคะ ฉันเจ็บเบ็ดหัว เบ็ดหัว รู้จักเบ็ดหัวไหมคะ เบ็ดหัวฉันเจ็บเปียบเปียบ เหมือนลูกเจี๊ยบอยู่ในกว่าเปีย ครั้งแรกที่นายแม่ดูไลฟ์นะคะ ไม่ใช่ดูไลฟ์ ดูคลิปฉันว่า เอ๊ะ ไอ้ไหรหล่าวอันนี้ มาแต่ไหนหล่าว ฉันเกลียดนะ ฉันว่า เอ๊ะ ไอ้ไหรหล่าวมาแต่ไหนหล่าวนะคะ ฉันเจ็บหัว ฉันเจ็บหัว คนอื่นให้อภัยนะคะ คนอื่นให้อภัย ฉันบอกก่อน แม่ฉันไม่ให้อภัยนะคะ แม่ฉันบอกแล้ว แม่ฉันเกลียดนะคะ <laughs> ชัดเจนเลยค่ะ พี่สาวฉัน ฉันชัดเจนค่ะ ใช่ค่ะ ชัดเจนมากค่ะวันนี้นะคะ คนอื่นบอกให้อภัยนะคะ ให้กลับตัวกลับใจนะคะ ต้นอ้อบอกฉันไม่ให้อภัย ฉันเกลียดนะ <laughs> ด่านางมากเธอ ด่านางไว้เยอะนะคะ ไปบูลลี่ ไม่ใช่บูลลี่ ไปว่านางเหมือนเอลงเอเลี่ยน ฉันก็อยากเป็นนะคะ แต่ฉันอยากเป็นเหมือนต้นอ้อนะ ถ้าเป็นต้นอ้อแล้วเป็นเอเลี่ยน ฉันก็อยากเป็นนะ ฉันบอกก่อน เออ หน้าตาเป็นเอเลี่ยนแบบนั้นฉันก็เอานะคะ เออ นะ มองกลับค่ะ หน้าตาเหมือนนิสัย ไปว่าคนอื่น ใช่ค่ะ พี่อ้อบอกเกลียด <laughs> ด่าตลอด ใช่ ด่าตลอด แล้วด่าตลอด ด่าแกจริงๆ เลยนะ ด่าแบบจะด่าอะไรเขานักหนา ทั้งๆ ที่เขาพูดในเชิงที่มันเป็นข้อสงสัย เขาไม่ได้กล่าวหา ต้นอ้อไม่เคยกล่าวหามาตั้งแต่แรก แต่เขาให้สงสัยว่าใช่หรือเปล่า ที่มีคนมาร้องเรียนแบบนี้ ให้ตรวจสอบว่าใช่หรือไม่ใช่ บังเอิญว่ามันเป็นเรื่องจริงไงคะ บังเอิญว่ามันมีหลักฐานแล้วพิสูจน์ได้แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง เออ นางก็เลยดิ้น วิธีการดิ้นของนางก็คือ ไปเรื่อย แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลยนะคะ เออ วันนี้แถกกฎหมายอีกค่ะ <laughs> ถ้าพี่อ้อเป็นเอเลี่ยนแล้วไม่รู้ ฉันบอกไม่ถูกกันว่ามันเป็นอะไรนะคะ เออ จริง คนสุราษฎร์น่ารัก แต่ทำไมมีแบบนั้น <laughs> เอาตา 100 คนยังสักเสี้ยวหนึ่ง เชื่อตา 100 คนยังสักเสี้ยวหนึ่ง ยังค่ะ <laughs> เขาว่าอย่างนั้นล่ะ เขาบอกเขาเป็นอย่างนั้น แล้วจะให้เราว่ายังไง อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยเราว่า จริงเหรอที่เธอเป็นนางฟ้ามาเกิดอะ จริงเหรอ จริงเหรอ ฉันก็สงสัยนะ ฉันสงสัยนะ เคยได้ยินแต่ปู่ย่าเล่าให้ฟังว่า คนที่เป็นนางฟ้า หนึ่ง จิตใจต้องงาม สอง คำพูดคำจาต้องเพราะ สาม หน้าตาต้องผ่องใส สี่ ผิวกายต้องผ่อง รูปลักษณะของนางฟ้าในนวนิยายหรือในความคิดของเราตอนเด็กๆ ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังเป็นแบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ แต่ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็คิดกันเอาเองนะคะ เพราะเขาบอกไงว่าเขาเป็นนางฟ้ามาเกิดเนาะ เราก็ว่าไม่ได้นะ ใครจะคิด เอา นายแม่ก็เชื่อได้นะว่านายแม่เป็นนางฟ้าลงมาเกิด เราก็เป็นความเชื่อของเรา ฉันก็เชื่อได้นะ ฉันก็เป็นลูกพญานาค ฉันก็เชื่อได้นะว่าฉันก็เป็นลูกพญานาหมื่น 13,000 14,000 ก็แล้วแต่เธอ ฉันอีบอกให้นะ ราชนิกุลกับลิเก เส้นบางๆ ค่ะ แต่ฉันแลแล้วว่า นายไปประลัง ภาคใต้เขาไม่มีลิเกค่ะ เขามีโนรานะคะ เขามีโนรา โนรา โนรา โนรี เมื่อก่อนรักพี่ เดี๋ยวนี้ไปรักใคร <laughs> ละครชาตรี และก่อนก็มีละครชาตรีค่ะ เธอต้องอยู่ในยุคนั้นแน่เลย โอ้ เถียงคอขึ้นเอ็นให้เขาเถียง เขามีสิทธิ์ที่จะเถียงค่ะ เขามีสิทธิ์ที่จะเถียง เขามีสิทธิ์ที่จะแถ แต่ทางกฎหมายแล้วมันแถมันเถียงไม่ได้ เข้าใจไหมคะ มันเป็นประจักษ์ค่ะ มันเป็นหลักฐานค่ะ เวลาที่ไปยื่นต่อหน้าศาล ไปเชื่อมจิตกับศาลได้ไหม มีหลักฐานไหม เดี๋ยวจะส่งกระแสจิตเอาหลักฐานให้ผู้พิพากษาดู เธอฉีกกฎเลยนะ เธอฉีกกฎการขึ้นศาลเลยนะ ถ้าเธอทำได้ เฮ้ ฉันกราบเลยนะ แต่อาจารย์ลักษณ์ อาจารย์ลักษณ์เนี่ยนะคะ เขาพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ แต่เขาก็ไม่ได้ห้ามลูกศิษย์เขานะ ว่าใครจะไปต่อ อาจารย์ลักษณ์คำรามอะ เขาบอกเขาก็ไม่ได้ห้ามลูกศิษย์ใครจะไปต่อ แต่ตัวเขาเองพิสูจน์มาแล้วห้าครั้งว่าไม่ใช่ มองปากนะคะ พิสูจน์แล้วห้าครั้งว่าไม่ใช่ เออ ถ้าว่าครั้งเดียว ฉันว่า แต่นี่ห้าหนเธอ ห้าหน ไม่ใช่ฮิตๆ นะ คือเขาอยากรู้ไงว่ามันใช่ไม่ใช่ อยากรู้ว่าใช่ไม่ใช่ แต่สรุปแล้ว ไม่ใช่ แล้วเธอก็เอารูปของลูกศิษย์อาจารย์ลักษณ์คำรามไปลง เธอเอาไปโพสต์ว่าเป็นลูกศิษย์เธอ ตุตะ เธอตุตะเก่งมาก ตุตะเก่งอะ น่าเอ็นดู ชาติฉันเวทนา เวทนาเหลือเหตุเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ มันบ่แม่น มันบ่แม่นนี่ ถูก ถ้าเขาอยู่นิ่งๆ ตั้งแต่รอบที่แล้วที่พี่ต้นอ้อออกมาค่ะ รอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นประเด็นใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าประเด็นไม่ใหญ่นะคะ รอบที่แล้วที่พี่ต้นอ้อออกมาฉีกเนี่ย เรื่องที่ดินเนี่ย ควรเงียบนะ ควรเงียบ แล้วอยู่ซื่อๆ แต่พวกเธอมาสะกิดต่อมเขา อ่ะ เล่นต้นอ้อ ไม่เป็นกระแส ไปเล่นกรรชัย ไปเล่นแพรรี่ ไปเล่นทนาย ไปเล่นคนโน้นคนนี้ที่เข้ามา ตะลุมบอนสิคะ เธออยากได้แสงไงคะ เป็นไงคะ แสงพระอาทิตย์มันเป็นยังไงคะ ฮะ แสงพระอาทิตย์มันเป็นยังไงคะ รู้รสของแสงพระอาทิตย์หรือยัง ว่ามันร้อน มันรุ่ม มันรุ่ม แล้วมันดิ้นดิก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  เธอทุกวันนี้โบโทเหมือนอะไรรู้มะ เหมือนไส้เดือนที่ว่าถูกน้ำร้อนลวกกัน นะคะ พฤติกรรมของผู้หญิงอะ ปะดันนะ ไม่ต้องเอ็นดู พม. ค่ะ เขาไม่จัดการตั้งแต่แรก เขาก็ต้องโดนแบบนั้นมั่งนะคะ ไม่ต้องไปเอ็นดูค่ะ เขาเป็นสหวิชาชีพ เขามีความอดทนสูงนะคะ เขามีความอดทนสูง เธอจำไว้ตา หั้นแหละ ถ้าว่าไม่ออกกันมาพรึบๆ วันนี้นะคะ ไม่ใช่อีลงกันไป หนูเถียงหมอแล้วนึ่งนะ เถียงใครเลยต่อเดียวใจ เถียงใครเลย ถึงต่อเดียวใจเคารพกันเองค่ะ ในกลุ่มนั้นนะคะ อย่างน้อยๆ นะคะ แอดมินต้องแตกแล้วเดี๋ยวเขาจะรู้นะคะว่าแอดมินใครเป็นไส้ศึก แล้วแอดมินนะคะที่เขารู้ว่าพร้อมที่จะเป็นไส้ศึกเนี่ย มาเลยค่ะ มาหานายแม่เลยค่ะ ให้กันตัวเป็นพยานนะคะ มาหาเป็นหนึ่งเลยค่ะ แอดมินทุกคนนะคะ ที่พร้อมจะไม่ แอดมินจะบอกให้นะคะ โดนฟ้องทุกคน คนไหนไม่อยากเป็นจำเลย มาเป็นพยานค่ะ คนไหนไม่อยากเป็นจำเลย มาหาเป็นหนึ่งค่ะ ติดต่อพี่ต้นอ้อหรือนายแม่ก็ได้นะคะ แอดมินนะคะ จะกันตัวไว้เป็นพยานนะ เธอรู้ไหมโบเธอนะ ร่วมกันหลอกลวงฉ้อโกงประชาชน หนักนะคะ ข้อหานี้นะคะ ยังไม่รวม พรบ.คุ้มครองเด็กอีกนะ ยังนะ ยังไม่รวมนะ ถ้าเธอไหวตัวทันนะ แอดมิน ถ้าพวกเธอไหวตัวทันนะ อาจารย์ลักษณ์คำรามเขาฉลาดไปแล้วหนึ่ง นะ อาจารย์ลักษณ์คำรามเขาฉลาดไปแล้วหนึ่ง ถ้าโง่เป็นจำเลย ถ้าฉลาดมาเป็นพยานค่ะ